ไปคุณแล้ววัด
สวัสดีครับผู้ชมลุงมนสายเฮงอีกครั้งนะครับ
เอาเองดอก
อะไร
เอาข้าวเหนียวป่ะ ข้าวเหนียวอยู่ข้างหน้า
มาก็ได้ครับท่านเอ้ย
เอาเจ้าเอาเพชรที่บอก
อ๋อเอาพอดี
พอดีเอาเพชร
ลูกมน
นาตาดีหาจากแม่ผู้ใหญ่อีกค่ะอ๋อ ครับผมคุณวิกิเนาะ รอบหน้ามากก็ได้นะครับเด้อพ่อหนาเด้อ
ไม่มีใครไปเลยอยู่
ผมไป
ไปน้ำอันนี้บอก
ที่หนึ่งปีใหม่ไทยไม่ไปสวดมนต์เหรอ
ว่าข้ามปี
สวัสดีครับพ่อพงสวัสดีครับคุณแมวดำ
แล้วบอก เอาไปเลย
วันนี้ลุงก็จะมา
สัญญาไม่เป็นสัญญา
ร้องเพลงแล้วนะ ดีนะ
เอาใส่
ดีนะร้องเพลง
แล้วก็บอกว่าอยากไปจำศีลสัก3 วัน
โอ้จ้า
พอเป็นงานก็ไม่ไปครับ
วันนี้มันเป็นวันครอบ
ไปผู้หนึ่งนะ บ้าไปผู้หนึ่งนะ
เขาต้องไปหาครอบครัวไปรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุที่อยู่บ้าน เนาะ ประมาณนั้น แล้วนะ
ไม่มีใครไปกับลุงหรอก ผมผู้หนึ่งครับ ก็ไปครับ
มีคนหนึ่งไปฟ้องเมียด้วย
ของผมพ่อแม่ตายหมดแล้ว
ไปให้ลูกดำหัวให้
ลูกตามมาดำแล้ว น้องก็ตามมาดำแล้ว
ดำยังไง
รดน้ำเมื่อวานนี้
มีเหตุการณ์ ต้องเฝ้าระวังค่ะครับผม
เพิ่งเดี๋ยวไปเห็นคอลุงจิมมี่
อ้าว ผมผู้หนึ่งเด้อ ผมผู้หนึ่ง
เอาไหม
แล้ว
1,000
แล้วขนาดตัวเล็กๆนะคอจนโก่งครับ
คอจนงอ
เอามา1,000
อ้าว
เอา1,000อย่ามาให้
ผมมีลูก
คอพี่จิมมี่นะครับ คออย่าง ซออย่างใหญ่
มา1,000
คอลงมา
ไม่จ่ายก่อน
เร็ว
คอลงมาก่อน
ไม่จ่ายก่อน
ถ้าถอดผมจ่าย
ๆถ้าถอดจ่ายมีการต่อรอง
เสียพง
เส้นเข้าหัว
ไม่มือครับท่าน
ลุงจิมมี่
คือถ้ารถติดลมนะเอาลากรถได้เลย ดู
เดี๋ยวไปคนละเสร็จเดี๋ยวทำไปก่อนจะไปคนละเสร็จ
เนี่ยช่วงฤดูฝนนี่เอาเบอร์โทรแกไว้ด้วยนะเอาเบอร์โทรแกไว้ด้วยพี่จิมมี่รถติดลม
กินในเรือนบอก
โคกนี้เป็นแต่เสียบก็มู่อ่ะ
เอ้ยตั้งใจเหลือเกินนะ
ว่า
ข้าวเหนียวอยู่ข้างหน้าลุง
เอาอยู่บ่จ๊ะ
เอาเคลียร์หมองนั่งให้เพิ่นเด้อ เคลียร์โต๊ะให้แกหน่อยแล้วแกกินไหน
อ๋อตอนอยู่ในเฮือนคนน่ะ
ไม่เอาหรอกค่ะนี่นะ
กินใสกินใส
กินในบ้าน กินในบ้าน กล่องจะเยอะ สองรถ จะกินไปถึงไหนเนี่ย
ทีแรกว่าจะไม่เอาหรอกเอา
ชี้มาอีกหน่อยชี้มาอีกหน่อย
เราต้องทำเป็นตัวเราต้องโปร่งใสและแน่นอนต้องให้เขาเห็นว่าเราทำมา10 ตัว ไม่งั้นเขาจะไม่รู้ว่าเราทำมา10 ตัว
ใช่
ลุงจิมจะมาบอกว่าให้หนูทำใส่กล่อง
ไม่ใช่ลุงจิมกำนันกำนัน
อ๋อกำนัน
กำนันไหนครับกำนันไหน
กำนันไหนครับ
กำนันไหนครับ
กำนันไหน
กำนันแล้ว
กำนันนะ
กำนัน
กำนันเนี่ยเยอะกว่าคนอื่น
เอา
คนอื่นไม่เยอะกำนันเนี่ยเยอะ
ไหลกันนี่เกิดอะไรขึ้น
เอาใส่เอาใส่เอาเต็มที่เอา
เอาเต็มที่เลยเอาเต็มที่เลย
เยอะกว่าเพื่อนนะกำนันนะโอ้ยนะอย่าเยอะ
อย่าเยอะ
อย่าเยอะ
อย่าเยอะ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 
อย่าเยอะอย่าเยอะ
ขึ้นพ่อแม่พี่น้องเกิดอะไรขึ้น
อยู่กันกี่คน
เออ
อยู่กันกี่คน
เอาอีกเอาเอาอีกเอาอีก
ขึ้นอีกขึ้นอีก
ยอดขึ้นใช่ไหม
ขึ้นอีก
เอาอีกเอาอีก
อะไรเนี่ยเข้าใจไหมคนเราทำอะไรต้องโปร่งใส
ใส่แมสด้วยใส่แมสด้วย
ใส่แมส
ไม่เดี๋ยวมันจะไม่สนุกเอาออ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 กเอาใส่
เอาหันไปทางนู้นบ้างผมได้8 นาทีแล้ว
ไม่รู้เดี๋ยวพี่อ๋อว่าจริงไหม
เอาจริงจริงเอาจริงก็จริงเอาเอาว่าไป
ถ้าเราทำใส่กล่องมา
เอา
เขาก็บอกเราไม่ครบตามจำนวนเราทำมาเห็นเป็นตัวเราสับเป็นตัวอ่ะอันไหนดีกว่ากัน
เอาเอา
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่มั้งไม่ใช่มั้งเพราะว่า
กรณีเข้า
นับขามันไม่ครบ
ไม่จบแล้ว
เดี๋ยว
จบ
ยัง
มัน8 นาทีแล้วใครยังไม่ได้8 นาทีก็ต่อ
เดี๋ยวมีคนหนึ่งนี่
เพราะว่าเฮ้ยผมไปก่อนแล้วอะไร
เอาเป็ดแต่เช้า
อะไร
จะไปเอาก่อนเพื่อนเอาไม่ได้
ก็ไปนับขาเป็ดมันครบหรือเปล่ามันครบตัวหรือเปล่า
จ้องเลยนะถ้าไม่เฝ้าอยู่เมื่อเช้าเนี่ยหายหายแน่ๆเลยคนนี้เข้าบ้านเนี่ยเข้าบ้านเนี่ยเป็ด
หาย
ก็พี่อ๋อบอกให้ไปอ่ะ
ใครเอาบอกให้ไป
พี่อ๋อล่ะพี่อ๋อบอกให้ไปอ่ะพี่อ๋อ
ออกไปทำไม
พี่อ๋อบอกตะมนไปดูเป็ดหน่อยดิ
เห็นแล้วคนที่จะขโมยเป็ด
โอเค
เบื้องหลัง
เดี๋ยว
สรุป
สรุปคือ
เมื่อกี้ที่ด่าลุงจิมมี่อ่ะเพราะอะไร
ของจริงไหม
เมื่อกี้ที่ด่าลุงจิมมี่
โอ้ไม่ได้ด่าไม่ได้ด่าแค่
เตือนสติ
เตือนสตินะลุงแก่แล้วต้องมีสติสตินะต้องใช้คำว่าสตินะไม่ต้อง
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วลุง
สติก่อนสตาร์ทดิเดี๋ยวจะสตาร์ทสติก่อนสตาร์ทนะสติก่อนสตาร์ท
ระวังเกียร์มันไม่ว่างนะ
แล้วตกลงเราจะได้ข้าวกินป่ะ
ได้ถ้าไม่มีข้าวไม่ได้นะ
เป็นอะไรที่ต้องมีดราม่า
เอาแล้วเอาแล้ว
ยืนก่อนยืนก่อนครับ
โจทย์เขาเยอะเหลือเกิน
อยากให้มีข้าวกินไง
ไม่เดี๋ยวก่อนเขาอะพูดจะพูดได้ แต่อย่าพูดออกอากาศหลังไม่หลังไม่หลังไม่
หลังบ้านไม่ได้เหรอ
หลังไม่
เดี๋ยว FC เขาจะน้อยใจ
เดี๋ยว FC เขาจะน้อยใจ
ยังไม่ถึง8 นาที
เดี๋ยว FC เขาจะน้อยใจลุงต้องพูดหลัง งบ้านลุงก็บอกหนูดีๆแล้วหนูก็จะให้ก็ได้
เหรอ เออ เออ
คนเรามันมีเหตุและผลหยุดลุงหยุดลุงหยุดลุงหยุด
เนี่ย
หนีหนี
นี่
หนี
อ่ะ
จบยังพอแล้วพอแล้วพอแล้วอ้าวคลิปนี้นะคนละ5
ครับพอครับ
บาท5 บาทคลิปนี้คนละ5 บาท5 บาท
ตกลง
ค่ะ
เออแต่ไหนๆก็คุยแล้วแต่ขาเป็ดมันไม่ครบนะ
เขามีประเด็นนี้ตั้งแต่เช้าแล้วนะตั้งแต่เช้าแล้วประเด็นเรื่องเนี้ย
ก็ลุงนั่นแหละเป็นคนไปเอา
ขาเป็ดมันไม่ครบนะ
ประเด็นนี้ตั้งแต่เช้าแล้วครับ
ประเด็นนี้ตั้งแต่เช้า
แต่ก็เลยเคลียร์แล้วครับเคลียร์แล้วนะครับ
เคลียร์แล้วก็บอกว่า FC ทำให้เราทำยังไงเราต้องทำตามจุดประสงค์เราคนเราต้องช่วยเหลือตัวเองมั่งนะคะ
ครับ
ใช่ไหมเขาให้มากินแล้วเราก็ต้อง
ครับ
อืม
ช่วยเหลือตัวเองมั่งแค่ข้าวจานเดียว5 บาท10 บาทคุณก็ไปซื้อได้แล้วนะจบนะ
นะ ครับ
นี่คือการเปิดใจของลีน่าจังเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยลีน่าจะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้โห ลืม
โน่นการเปิดใจของไปไหนแล้ววะโน่นจอดหนูอยู่โน่นจอดหนูอยู่โน่นโน่น กำนันไปตั้งฐานอยู่โน่นแล้วกำนัน
โอ้
กำนันตั้งฐานแล้วไม่ไหวเถียงไม่ไหวกลับบ้าน
เรื่องนี้ต้องเคลียร์
ฮะ
จิมมี่บอกว่า
เต็ม
เรื่องนี้ต้องเคลียร์
ฮะ
จิมมี่บอกว่ายังไม่มีหม้อข้าวเลยครับ
ต้องเคลียร์ อ๋อยังไม่มีเครื่องข้าวเดี๋ยวก่อนเอ็น่ะก็ซื้อได้รถก็ซื้อได้แค่หม้อหุงข้าวใบเท่าไหร่นะลุงจิม
เอาแล้วครับเฮ้ย
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
เราหนี เราหนีเถอะเราหนีเถอะเราหนีเถอะเพราะเราก็ไม่ได้เพราะเราก็ไม่มีหัวข้าวเหมือนกัน
ไปไปไป ไป ไป
อ้าวตายแล้ว
ไป ไป
พี่อ๋อมีหม้อข้าวมีหม้อข้าวประจำตัวด้วย
มีครับมี
มีนะนู่นน่ะนู่นน่ะหม้อข้าวพี่อ๋อน่ะอยู่นู่นน่ะ
นี่ อ๋อ ครับเคลียร์เรียบร้อยนะครับ
แล้วจบนะจบนะเรื่องนี้
โอเคเคลียร์
จบไหมจบไหมจบไหม
จบนะจบไหม
จบ
จบไหม
ต้องไปถามผู้ใหญ่บ้านนู่นน่ะจบไหมน่ะ
ผู้ใหญ่จบไหม
จบไหมถามนู่นน่ะต้องถามกำนันฮะ
ฮะ
คืออะไร
นี่
เดี๋ยว
อันนี้ต้องให้ผู้ใหญ่ตัดสินเดี๋ยวผู้ใหญ่ตัดสิน
นี่คนที่ FC โทรไปหาเลยครับ ที่ร้องเลยนะครับ FC โทรไปร้องให้ฟ้องแม่ผู้ใหญ่เรื่อง
เรื่องไม่มีข้าวให้เขากินนี่แหละ
เขาเล่นกันนะคะนะไม่มีข้าวให้เขากินมีแต่เป็ดไม่มีข้าว
แต่ FC คนนั้นน้อยใจ
น้อยใจตัวเอง
บอกผ่านได้บอกผ่าน
โอเคนะครับคลิปนี้แค่นี้นะครับสนุกสนุกกันนะครับโชคดีและสวัสดีครับ